ถนาทุกประการ
ให้แข็งแรง
ให้แข็งแรงสุขภาพดี
น้อง
ไออันนี้น่าจะสมสมหวังเพราะดูแข็งแรงกว่าไหม
นับเงินนับทอง
แล้วน้องมากู้เงินต้องรีบให้
นะ
พูด
เออพี่อุเขาพูด
พูดว่า
พูดไม่ออกเลยพูดไม่ออกเลย
อ่ะไปมอบ
อ่ะ อ่ะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่อ่ะ
พี่ใหญ่รับแตะแตะแตะ
ค่ะ แตะประเคน
แตะกันไป
ประเคนประเคน
สาธุ
ระวัง
นับไว้หรือยังบ้านนี้มีสิบคนอ่ะ
อาตั้มรับไปตั้ม
เอาโอเค
บ้านนี้มีสิบคน
เฮ้ยถ้ารับแล้วเอาหมดเลยนะ ของโปรดเลยหมดเลย
อืม
เฮ้ย
อ้วนแล้วยังไม่รู้สึก
มีสิบคนบ้านนี้
เอาละพรใดที่อวยพรมาให้กับเนี่ยพี่ๆเนี่ยก็กลับไปให้
ขอให้กลับไป เป็นทวีคูณนะจ๊ะค
นะ
ขอบคุณค่ะลุง
กลับไปทุก
ะ
ลุงขอให้
คนแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะ
มีความสุขความเจริญโดยทั่วทั่วกันทุกคน
คุณรับเร็วคุณปู่ให้เร็วรับพรก่อนรับพรค่
รับแล้ว
สาธ
ะ
รับแล้ว
ุ
สาธุ
ผมจะไปเป็นนักเรียนอหนึ่งแล้วครับบอกยังลูก
เอาละ
โอ้โห
เอ้ย จริงเหรอ
ทุกคนบอกสงสารครูพี่เลี้ยงยังไงจะเอาไม่ไหว
เข้าที่ไหน
แสงโสม
อุ้ยไฮโซ
โอ้โห
ไม่ใช่อยู่
อนุบาลแสงโสม
อยู่ไกลมากไม่ได้เพราะพ่อแม่มารับไม่ทันนะคุณปู่จะไปรับ
โอ้โห
แสงโสม
นี่ไง
เทอมเท่าไหร่วะ
นี่
โอ้ย
เทอมเท่าไหร่
หลายตังค์นะ
แต่คุณปู่ก็ต้องเอามาฝึกใหม่เพราะว่ารถลาถ้าปล่อยเลยเขาก็จะกลับไม่ได้เลยไง
ประมาณห้าหมื่น เกินเหรอ
คุณปู่รับไหวเหรอ
แรกเข้านะเดี๋ยวนี้เกินแล้วเหรอ
แปดหมื่นไปแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าอินเตอร์
จังจริงเหรอตอนแรกห้าหมื่นเออ
ตอนแรกหกหมื่น
แล้วก็
ไม่รวมห้าหมื่นรวมยังไม่รวมอย่างอื่นไง
แต่
ใช่
แต่เขาเขาเข้าสาธิตเกษตรได้นะพวกนี้
ก็เป็นอินเตอร์เหรอเขายก แต่เขายกเป็นอินเตอร์ไปแล้วอินเตอร์
น้องน้องน้องภูไป
ไม่ก็ตอนนี้อันนี้เอาเอาใกล้ๆบ้านก่อน
น้องภูจะไป
เดี๋ยวพอปรับ
อันนี้เอาใกล้บ้าน พระมงกุฎ
ปรับอุป ไม่ปรับอุปนิสัยได้ก่อนก็จะไปตามสาธิตพวกนี้แหละ
ยาก สาธิตเกษตรยาก
เพราะตอนนี้เขาไม่ค่อยฟังใคร ฉลาดจริงแต่ไม่ยอมฟังใครไง
เขาจะไปพระมงกุฎ
อนุบาลแสงโสมาเข้าสาธิตเกษตรได้ได้เกือบทุกคนเลยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาครู
เขาติวอะ
เขาจะมีวิธีการเน้นใช่ไหม
คณะ
เขาจะรู้ว่า
อันนั้นนะน้องปุณนะพัฒนาการเยี่ยมยอด
เขาวัดผลอะไร
สติสมองสมาธิเยี่ยมยอด IQ นะเกินร้อยแต่ EQ นะติดลบอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ใคร คิวใคร
บ้านเราเป็นอย่างนี้หมด
EQ น้องปุณ
บ้านเราเป็นอย่างนี้ทุกคน
IQ เขาเขาเกินร้อยแต่ EQ เขาติดลบ
แต่ EQ สำคัญมากนะ
ประทับตรามนเทียนทองแท้ต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะคุณป้ามันใช่ใช่เลย จากการเป็นน้องสะใภ้มากี่ปีมาที่พูดมาเนี่ยใช่เลย
ประทับตรา ประทับตรา
ปีเนี้ยถูกใจมาก
มนเทียน มนเทียนทองแท้ต้องเป็นเช่นนั้น
เออเออสวัสดีลูกสวัสดีลูกอย่าลืมนะ ฉันพูดตั้งแต่ปีนี้
IQ เยี่ยม
ไอ้ตั้มไปไหนเนี่ย
EQ ยุ่ง
ติดลบโอ้โหนี่
EQ
มีหลานมานะ
ยุ่ง
ตั้งแต่เลี้ยงใครมานะ ไม่มีเหมือนน้องปุณเลย
ย่าเพิ่งลงมาว่ะเฮ้ย
โอ้เขาสวัสดีปีใหม่ค่ะ วันเกิดคุณป้าอาจวันเกิดคุณป้าอ้อมก็ไม่ได้มาเลย เพราะว่าหญิงไม่มา
ยิง
ตกลงฉีดเข็มสามหมดทุกคนแล้วเหรอคนแล้วมีใครไม่ฉีดไหม
นี่อันนี้วันที่สิบ
อ๋อแบ่งหากไป.